มีอะไรลูกเอ้ย สาธุ
สวัสดีครับหลวงตา
เคยมาเปล่า
ไม่เคยครับ
เหรอเอาว่ามาเลยจ้า
ขออนุญาตนั่งขัดสมาธินะครับ
ด้วยด้วยเหตุผลอะไรงานนี้
ก็ ที่ผ่านมาคือว่าผม มีปัญหาเรื่องงานนะครับ
ปัญหาเรื่องงาน
มีปัญหาเรื่องงานค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เหมือนกับว่าเราทำงานแล้วก็เหมือนมีคนแบบไม่ค่อยจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยถูกชะตากับผมแล้วก็จะคอยขัดขวาง
เหรอ ขวางเหรอหญิงชาย
ครับเรื่องงาน ทั้งหญิงทั้งชายทั้งเพศตรงข้ามมีหมดเลยครับ
หญิงชาย
เพศทางเลือกก็มีค่ะ
ครับก็จะโดนแบบกลั่นแกล้งครับหลวงตาอันนี้คือผมไม่ได้คิดไปเองแต่ว่ามันก็ เวลาเราทำงานก็จะมีอุปสรรค
ทำหน้าที่อะไรนะเวลานี้
เมื่อก่อนผมเป็นเซลล์บริษัท ซี พี ครับผม
เซลล์บริษัท ซี พี ค่ะ
อ่าฮะแล้วก็ พอทำได้ประมาณสักเจ็ดปีผมก็เจอปัญหาแล้วก็รู้สึกเหนื่อยท้อก็เลยออก
ออกแล้ว
ครับออกแล้วก็มาทำงานแบบว่า ทำงานตามที่เราชอบเป็นร้านอาหารเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออเออ
แล้วก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนเดิม
ปัญหากับใครอ่ะ
ก็เพื่อนร่วมงานก็จะมีคนที่ขอ
หุ้นส่วนกันเหรอ
ครับผม
หุ้นส่วนเหรอ
เป็นเพื่อนร่วมงานนะครับใน
เพื่อนร่วมงานค่ะ
ครับเป็นเพื่อน
ร้านอาหารเนี่ยมียังมีเพื่อนร่วมงานเหรอ
ก็อย่างเช่นในครัวก็จะมีเป็นพ่อเป็นเป็นหัวหน้ากุ๊กเป็นหัวหน้าเราเป็นลูกน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะแบบไม่
แล้วเราก็ไปทำงานกับไอ้บริษัทเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ร้านอาหารใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องแบบบริวารก็คือคนที่ร่วมงานเนี่ยก็จะแบบคอยกลั่นแกล้งเราอะไรแบบเนี้ย
เพื่อนแกล้งเหรอ
ครับจนผมก็รู้สึกว่าพยายามอดทนนะครับได้ประมาณสักสองสามปี
สองปี
ครับก็อดทนจนรู้สึกว่าแบบมันเราทำไปเพื่ออะไรอะเราก็
มันแกล้งเราเพื่ออะไร
ใช่ครับผมก็เลยเหนื่อยคราวนี้ผมก็เลยตัดสินใจลาออกแล้วตอนนี้ก็เลยว่างงาน
ว่างงาน
มาอยู่กินบุญแม่อยู่ตอนนี้
อยู่กับแม่
อยู่กินบุญแม่อยู่สี่ปีแล้วครับหลวงตา
อยู่กับแม่มาสี่ปีแล้ว
ใช่
อืม
ก็คือแบบว่าแต่เราก็พยายามไม่ได้หยุดนิ่งนะครับแต่ผมก็รู้สึก รู้สึกหาทางออกให้กับตัวเองด้วยการแบบว่าภาวนา จากเมื่อก่อนที่ไม่นั่งสมาธิเราก็เริ่มแบบเปลี่ยนความคิดอะครับเริ่มหันมามองตัวเอง เริ่มหันมาแบบว่าปรับเปลี่ยนที่ตัวเรามากกว่าที่จะไปหวังให้คนอื่นมาแก้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีเมื่อคืนเมื่อคืนนะครับ ผมนอนอยู่ครับ แล้วก็ มีอะไรบางอย่างมาแบบ มาทำแบบ มาเหมือนพยายามจะเข้ามาแทรกในตัวผมอะ
หญิงชาย
ผมรู้สึกว่าเป็นดวงเป็นจิตวิญญาณนะครับ
หญิงหรือชาย
ผู้หญิงผู้ชายคะ
ผมไม่ทราบครับหลวงตาแต่ว่าที่ที่ผมเคยโดนเนี่ยเมื่อก่อนเป็นผู้หญิงครับ
หญิงเหรอ
ครับแล้วก็อันนี้มาในลักษณะเดิมเหมือนกับว่าเขาเอาของให้ผมทาน
ขอให้ทาน
ครับแล้วก็ผมไปเมื่อคืนผมไปทานสิ่งนั้นอีกอีกรอบหนึ่ง
ไปทานในสิ่งที่เขาให้มา
ทานสิ่งที่เขาเคยเอายาใส่ไว้อะครับ
เหรอ
อันนี้แล้วก็มันก็เลยเป็นเมื่อคืนแล้วก็พอผมตั้งสติได้ผมก็เลย ลุกมา อ่าเอาน้ำมนต์ของหลวงตาที่บ้านนะครับ มาดื่ม แล้วก็มันก็ผมก็นอนต่อ มันก็ปกติ
ปกติละ
ครับผม ก็เลย
คำถามคืออะไร
รู้สึกไม่สบายใจก็เลยแค่มาบอกพี่เขยพี่เขยก็เลยพามาหาหลวงตา
จะโดนคือสงสัยมีคำถามว่าอยากรู้ว่ามีอะไรมา
หรือเปล่า
ทำร้ายเราหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ครับผม แล้วก็เรื่องอย่างอย่างเรื่องงานอย่างเงี้ยเรื่องเรื่องบริวารอย่างเงี้ยครับมันมีวิธีแก้ไหมเราต้องแผ่บุญกุศลยังไงให้เขาหรือต้องทำยังไงมันถึงจะดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยครับ
พวกพวกพวกมนุษย์ร่วมงานกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วในเวลานี้
สามสิบแปดครับ
สามแปดเลยเหรอ
ครับผม
เป็นงี้มากี่ปีแล้ว
ผมว่าน่าจะเข้าปีที่ ปีที่หกแล้วครับ
หกปีมาเนี้ยเจอปัญหาแล้วก่อนหน้าที่อยู่ซีพีก็เป็นไหม
ไม่เป็นเลยครับอยู่ซีพีนี่คือแบบ มันเหนื่อยนะครับแต่ว่าผมก็ทำจนมันสำเร็จเรื่อยๆอะครับ แล้วก็ ไอตอนที่ออกจากซีพีเนื่องจากว่ามันมีปัญหาเรื่องเรื่องรถผม
ตำรวจ
ประสบอุบัติเหตุ
อ๋อ
อะไรแบบนี้ครับแล้วก็ ก็คือเนื่องเนื่องจากการที่เราทำงานหนักเกิน
อืม
แล้วบริษัทเขา fix เขาให้ความสำคัญกับเรื่องอุบัติเหตุนะครับ
อืมอืม
ก็เลยมีปัญหาก็เลยทำให้เราต้องถูกย้าย
โรงยาแบบ
ถูกย้ายเข้ามาที่กรุงเทพ แล้วผมรู้สึกว่าพอย้ายเข้ามาที่กรุงเทพมันก็
เหรอ
มันไม่ใช่ตัวเองผมก็เลยลาออก
เหรอ
ครับผม
อืม บางทีก็อาจจะเป็นคนไม่มีไม่มีพลังบวกอยู่ในตัว
ใช่
ก็ต้อง สร้างพลังบวกหน่อยหนึ่ง
ครับ
พลังแห่งความสงบ พลังจิต
ครับ
แล้วก็พลังบุญ อันเนี้ย มนุษย์ทุกคนเนี่ยมันใช้ได้บุญเก่าไป ใช้ไปใช้ไป บุญเก่าก็หมด กลายเป็นว่าเจออะไรทำอะไรเกี่ยวข้องอะไรก็มีอุปสรรค มีแต่คนขัดขวาง คือความมีสิริมงคลมันลดน้อยถอยลง
อืม
มันเป็นการที่สิ่งที่ ทำให้ ติดขัดอุปสรรค มันก็มาอยู่แทน
ครับ
แค่เห็นหน้าก็ไม่ชอบกันแล้ว
อ่าประมาณนั้นครับ
อันนั้นก็เพราะว่าไม่มีสิริมงคล
ครับ
เพราะควรจะต้องสร้างพลังบวกด้วย ทำสมาธิ ทำจิตให้มีพลัง
ครับผม
และมันก็จะกลายเป็นการปรับคลื่น ในตัวเรา
ครับครับ
เพราะคลื่นในตัวเรามันเสียไง
ให้ความถี่มันสูงขึ้น
คลื่นมันคลื่นมันปั่นป่วนเนี่ย เจอหน้าเขา
เพราะความคิดของเรา
พอไปอยู่ใกล้ปั๊บใช่ไหม
จะมีคือแบบหงุดหงิดอะไรแบบนี้ใช่
เออ
อ่า
ไหมเจ้าคะหลวงพ่อ
หงุดหงิด ขนาดไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไม่ชอบหน้านี่เลย
มันพลังงานมันไม่บวกนะฮะ
ใช่แล้วเพราะว่า
โอเคครับ
คลื่นเรามันเป็นคลื่นที่ยังสเปะสปะอยู่
อ่าฮะ
ก็ต้อง
ยังขาดสติ
ด้วย
ครับ
แล้วก็มันมันต้องมีคลื่นไฟฟ้านะ
ครับผม
คลื่นเนี่ยมันออกสเปะสปะ แล้วมันก็ไปรบกวนชาวบ้านเขา
ครับผม
ถ้าเป็นคลื่นที่มีระเบียบใช่ไหมพอเจอหน้าปั๊บเออไอ้นี่ถึงมันไม่สวยนะ
นี่เรื่องจริงเหรอ
แต่มันน่ารัก
โอเค
เข้าใจป่ะ
ครับครับ
คือมันไม่ได้แบบว่าปิ้งกันได้ว่าเออไอ้นี่มันแบบว่า คือเขาเรียกเลย
คือปรับที่ตัวเราใช่ไหมหลวง
เออมันมันมีความแบบมันมีมันมีความน่าเอ็นดูไง
ครับผม
น่าสงสารอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันมีประโยชน์นะเพราะว่าถ้าคนเขาสงสารเราเขาจะช่วยเรา
เมตตา
เขาไม่หาเรื่องเราไง
ครับผม
แต่ถ้าคนเนี่ยมองหน้าก็ไม่ชอบแล้ว นอกจากมันเฉยๆแล้วมันยังแกล้งเราอีกอะ
ครับผม
ถ้ามีคนมาซาวเสียงว่าไอ้คนนี้ควรจะขึ้นตำแหน่งหรือเปล่า ก็จะมีคนบอกว่าคิดดีแล้วเหรอ
อือฮึ
เหมาะเหรอ มันก็เท่ากับเบรกเราไปเองไง
ครับ
คลื่นเรามันไม่ดี
อืม
เข้าใจป่ะเพราะเราต้องสร้างพลังจิตเข้าใจยัง
อ่า เข้าใจครับ
มันก็จะจัดระเบียบไง
ฮะ
แล้วเดี๋ยวมันจะมีออร่าออก
อืม
ออร่าออกมันก็จะเป็นเมตตามหานิยม
ครับ
พอใครมาอยู่ใกล้ปั๊บคลื่นมันเย็นใช่ไหมเออ อยู่แล้วมันรู้สึกมันสบายใจ อยู่แล้วรู้สึกว่าเออคนคนนี้ น่าน่าคุยด้วยน่าแบบว่าทำงานประสานงานด้วยอยู่แล้วมีความสุข
ครับ
เข้าใจว่าถ้าคลื่นไม่ดีนะ อึดอัดมาก ถ้าเธอไปกินข้าวกับคนที่มันไม่ค่อยถูกชะตานะ กินไม่ลง
จะอึดอัดมากเลยใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ใช่ป่ะ กินไม่เข้า
อือฮึ
ถ้ากินกับคนถูกชะตานะ กินอะไรก็ได้อร่อยไปหมด เข้าใจป่ะยิ่งมันกินกับแฟนมันนะโอ้โห
อร่อยเลยเจ้าค่ะ
อร่อยเหลือเกิน
ครับ
เพราะมันถูกมันคลื่นมันถูกกันไงเข้าใจป่ะ ก็ไปปรับคลื่นเอาซะ
ก็ปรับที่ตัวเรา นั่งสมาธิ
แน่นอนจะไปปรับคนอื่นได้ไง
นั่งสมาธิ
ใช่
ผมก็พยายามทำอยู่ครับ
มันต้องจัดระเบียบของคลื่นจิตให้
ครับผม
ให้อะไรให้มันเป็นให้มันให้ให้มัน smooth อ่ะให้มันราบรื่นแล้วมันเป็นคลื่นแห่งความ อบอุ่นร่มร่มเย็นอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่ป่ะอันนี้พอทำสงบใช่ไหม ทั้งเข้มแข็งด้วยใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าเออมีสติมีปัญญาด้วย ก็ไปเปลี่ยนเอานิดหน่อย
เข้าใจแล้วครับผม
เข้าใจว่าดีกว่าไปลงไปสักตัว
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจครับอ่า อ่าฮะ
สักตัวไม่ดีนะอย่าไปสัก
ครับ
ยิ่งสักก็มีคลื่นลบอีกตายเลยไม่ ผีเข้ามาแทนอีก
ครับแล้วตอนนี้มีไหมครับหลวงตา
ยังไม่มี
โอเคครับ
แต่อาจจะเป็นคนที่จะต้องเปลี่ยน character หน่อยนึง
ครับ
ทำตัวมันไปไวหนวดแบบนี้เนยเขาแบบนี้มันน่ามัน
อันนี้โกแล้วแล้วเนี่ย <laughs> นี่เพิ่งโกนแล้วแต่ยังไม่ได้โกนตรงนี้
อะไรนะ
อันนี้พี่เขาบอกว่าเพิ่งโกนมาแล้วเจ้าค่ะ
เออจริงๆแบบว่าเขาไม่อยากอยู่กับคือเข้าใจไหมว่าคนไทยโดยรวมแล้วนะ
<laughs>
มันก็ยังอยากจะอยู่คนหน้าใสๆ
อ่าครับผม
เข้าใจป่ะ
ให้มันดูแบบว่า ดูแบบน่ารักกว่านี้หน่อยไม่โหดไปใช่ไหมครับ
ถ้าไปโกนนะเดี๋ยวมีคนรักเลย
โอเคครับหลวงตาสาธุ
ผมบอก เข้าใจป่ะมันจะใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันเป็นแบบว่า มัน
ใช่เหรอครับ
หมายถึงแบบว่าส่วนใหญ่ แบบว่า
มันดูแบบว่าเฮ้ย
<laughs> มันดูน่ากลัวใช่ไหมครับ
จะดูดุแบบเนี้ยค่ะ
มันพร้อมโหด
ครับ
ใช่
มันดูไม่น่าเชื่อถือ
ครับผม
มันดูไม่น่าเชื่อใจ
อ่าฮะ
เข้าใจป่ะดูแบบว่า มันน่าสงสัยไง
ไม่ผ่องใสครับ
อ่าใช่เดี๋ยวถ้าแบบว่าโล้นๆนะเฮ้ย อันนี้เลยอันนี้น่ารักใช้ได้เชื่อใจได้เข้าใจป่ะ
ครับผม
บางอย่างเราก็อย่าเอาความชอบเราเป็นที่ตั้ง ต้องเอาสายตาชาวโลกเพราะเราต้องหากินกับชาวโลก
ครับ
เข้าใจป่ะนั่นไม่ได้ผมชอบชอบก็ชอบไปไม่ต้องหาเงิน
อ่าครับผม
ต้องให้เขาชอบเดี๋ยวเขาจะได้ให้เงินเรา
ถูกครับถูกถูก
ไปเคลียร์นะให้มันเนียบเลยนะ
ครับ
เดี๋ยว มีคนมา ให้ความช่วยเหลือเยอะแยะ
ครับหลวงตา
เข้าใจป่ะ
ตาเราจะได้งาน
อะไรนะ
จะจะได้งานไหมตอนนี้ตกงานอยู่
งาน
<laughs> ยังไม่ได้หาเลยจะได้ได้ไง
เอาถ้าไปโกนนี่นะให้ดูเนียบนะได้งานเลย
โอเคครับสาธุครับ
ไปลองดูได้เลย
ครับผม
เข้าใจป่ะให้มันเนียบเลยนะปึ๊บปึ๊บ
<laughs> ครับ
หน้ามันก็ไม่โหดเท่าไหร่นะใช่ไหม
<laughs>
เออ
มันแต่ว่ามันขึ้นง่ายครับหลวงตา
ก็ต้องโกน
ก็กดบ่อยๆครับ
มันเป็นหน้าที่เรา
ครับ
เข้าใจป่ะยิ่งเถ้าแก่ใหญ่ๆนี่นะเขาจะซื้อจะขายเรานะ โอ้โหแม่งไป กู เสี่ยงชีวิตเปล่าวะเดี๋ยว
อ่า
นึกภาพว่า
ครับเข้าใจครับเข้าใจ
เราต้องรู้สึกว่าเฮ้ย ผมเป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัยนะผมเป็นคนมาตรฐานนะผมมีระเบียบนะแล้วผมก็มีความเมตตานะเข้าใจป่ะ
ครับ
นี่แหละ บางอย่างเรามองเราตัวอะไรไม่
ก็ปรับจากข้างในด้วยแล้วก็ปรับข้างนอกคือลักษณะ
ข้างนอกมันต้องปรับก่อนแล้วเพราะมนุษย์มันไม่มีตาในหรอก
ร่างกาย ปรับข้างนอกก่อนใช่ไหมครับ <laughs> โอเคครับ
เออ ใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวได้งานเลย
สาธุ
แล้วเดี๋ยวเพื่อนร่วมงานจะเลิฟเลย เราจะดูแล้วโอเคคนนี้ใช้ได้ นี่แหละคนมันยังมี มันยังมีคลื่นจิตอยู่เข้าใจป่ะ
ผมก็ตอนนี้ก็หันมานั่งสมาธิก็เริ่มเมื่อไม่นานเนี่ยครับแล้วก็ความพอเราจับ
เกิดดีขึ้น
มีมันมีปิติครับหลวงตาพอมันมีปิติปุ๊บมันก็ มันก็เลยมีปัญญา มันก็เลยทำผมผมรู้สึกดีเวลาที่แบบ
ความรู้สึกดีมันก็เลยออกมาที่ทางสายตา
อ่า ครับครับ
มันก็ออกมาที่ผิวหนัง
เหมือนที่หลวงตาพูดว่าคลื่นมันเปลี่ยน
ใช่
ครับครับ
ออกมาทางสายตาออกมาทางผิวหนังออกมาทางหน้าตาออกมากิริยา
มีความสุขมากขึ้น
คนที่เขา คนที่เขาอยู่ใกล้ปั๊บเขาก็เอ้ย อยู่ด้วยคุยด้วยก็สบายใจ
ครับแต่ก่อนหน้านี้คือจะผมมันจะระแวงเหมือน คิดว่าคนนู้นคนนี้จะมาแบบเข้ามาทำร้ายเราตลอดจะมีแต่ความคิดแบบเนี้ยครับ
คิดแบบนี้ก็มันขึ้นลบออกมาเด
ใช่ใช่
แล้วมันก็ส่งให้กับคนอยู่ข้างๆเราก็ระแวงคนข้างๆคนข้างๆก็ระแวงเรา
แล้ว ครับใช่ใช่ ใช่ใช่
ตกลงใครจะตีหัวใครก่อน
ใช่เพราะผมว่าที่ผ่านมาก็คือโดนมาเยอะครับหลวงตาแล้วก็เลยกลายเป็นคนที่แบบคอยระวังตัวอะไรแบบเนี้ย
เพราะว่าเราส่งคลื่นที่เป็นไม่เป็นมิตรออกไป
ครับผม
มันก็จะได้รับคลื่นที่ไม่เป็นมิตรเข้ามา
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เธอไปดูกับเธอไปเดินกับหมานะเธอไปฮือฮือฮือนะมันก็จะฮือใส่เธอ
แต่แต่พอผม เหมือนช่วงหลังเนี่ยครับอย่างที่ตามบอกหมานกอย่างเงี้ยครับ
อืม
จากที่เคยแบบเห่าอะไรเงี้ยครับพอตอนอย่างเมื่อวันก่อนผมก็รู้สึกว่าพอผมเข้าไปแค่แบบเล่นกับมันมันก็ กลายจากที่มันเคยเห่า
เป็นเป็นมิตรเป็นมิตรเป็นมิตร
มันนิ่งมันวิ่งมาแบบ เฮ้ยมันเห็นผล
ก็เนี่ยไงเราก็ต้องสร้างคลื่นบวกเด้
ครับครับ
เข้าใจเปล่า
จากนกที่เคยแบบว่าบินแล้วมันน่ารำคาญอะไรเงี้ยกลายเป็นตอนนี้นกมันดูแบบ
เราไปรำคาญมันก่อนไงเราส่งคลื่นแบบว่าไปเกลียดมันก่อน
<laughs> อ่าสัตว์มันก็รับรู้ความรู้สึกของคนได้
มารับรู้เด้หมานี่นะ มองหน้ามันไส้มันนะ มันก็มองมันไส้เราเหมือนกันเข้าใจป่ะ
ครับครับ
ถ้าเรามองหน้าแบบเมตตามันนะสงสารมันนะมันก็จะรับคลื่นได้
ครับผม
แก้ที่ตัวก่อน ตามนี้
ครับ
สาธุเดี๋ยวก็ดีขึ้น
อะไรเดียว
ขอขอเหรียญท้าวเวสสุวรรณได้ไหมครับ
อันนี้เดี๋ยวมอบ
ขออะไรนะ
ค่ะไปได้เลย
เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ท้าวเวสสักสองเหรียญนะครับให้น้อง
นี่อยู่ถึงไหนมาเนี่ย
ดูรังสิตครับหลวงตา
รังสิต
หลวงตาขออีกองค์ได้ไหมฮะให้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 ลูกน้องที่ทำงานฮะเขาศรัทธาหลวงตามาก มาไม่ทัน
อธิษฐานปู่เวทได้
ครับ
อันนี้ไหว้เทพองค์ไหน
ผมนับถือหลวงปู่ทวดครับ
หลวงพ่อทวด
แล้วก็หลังๆก็จะมีองค์ฤาษีหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ที่แบบคอยปฏิบัติ
หลวงพ่อหลวงหลวงพ่อฤาษีลิงดำเจ้าค่ะ
ที่เอา
ไปไหว้ไปไปไหว้พระพิฆเนศดีกว่า
ใช่เจ้าค่ะ
พระพิฆเนศอยากเงินอยากรวยป่ะ
ก็อยากสิครับ
อยาก <laughs> ไปไหว้พิฆเนศ
<laughs> ครับผม
เข้าใจป่ะ โอเคป่ะ
แบบแรกลูกก็นึกถึงองค์พระพิฆเนศเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ใช่
เห็นพี่อะนะ
แบบแบบแบบแรกเลยเมื่อกี้
ใช่ เขาก็มี
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บ้างแต่ว่ายังต้องไปปรับจูน
ครับครับครับ
รูปลักษณ์ภายนอกจิตใจวิธีคิดแล้วก็เข้าปฏิบัติธรรม
ครับ
รับคลื่นเปลี่ยนคลื่น แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะส่งพลังมา เข้าใจป่ะไปไหว้พระพิฆเนศนั่นแหละ
ไว้ไว้ตรงนี้ก็ได้แล้วก็เดินตรงเข้าไปข้างในก็จะมีเทวาลัยอยู่ขวามือค่ะ
อ่าฮะ อ๋อพี่เห็นแล้วเดี๋ยวเข้าไปขอบคุณมากครับ
เออ ได้
สาธุ
หลวงตานะ
แล้วก็หลวงพ่อคะที่เขาถวายปัจจัยเจ้าค่ะ
ครับ เดี๋ยวฝาก
พ่อลูกขออนุญาตเก็บพานนะเจ้าค่ะ
เอามาเอาหัวมันหน่อยดิ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด เปิดโลกเปิดจักรวาลเปิด พลังงาน ให้มีแต่ ความสดใสมีความเมตตาเกิดขึ้นด้วยเถิด มั่งคั่งร่ำรวยอ่ะเรียบร้อยไปได้
หลวงพ่อขึ้นเลย
แล้วนะ
โอ้โหวิ่ง
คนคนลุกใช่ไหมคะ
มันวิ่งแบบปืดอย่างเงี้ย
แล้วมีเทพมีเทพ
มีเทพครับ
โอ้
พระนมัสกรรมครับ
เหมือนหัวเลย
อะไรนะ
เหมือนหัวเล็ก
พี่เขาบอกมึนหัวเล็กๆเจ้าค่ะหลวงพ่อ
บางคนมันมึนกลับบ้านยังมึนหัวอยู่เลย
ๆเมื่อกี้วิ่งอย่างนี้เลยครับ
พลังแบบพลัง
เทพเขา
ครับ
จะเมตตาถ้าเธอทำตัวดีเข้าใจป่ะ
ครับ
ไปเปลี่ยน รูปลักษณ์ ให้ดูหน้า ชื่นชมยินดีหน่อยเข้าใจป่ะ
ขออีกทีได้ไหมหลวงตา
พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังบุญใดได้บำเพ็ญมาทุกชาติบุญนี้ขอให้พลังศักดิ์สิทธิ์ของเทพเทวดาจงเกิดขึ้นด้วยเถิด เรียบร้อยอ้าวเทวดาจะคุ้มครองเธอแล้ว
ครับ กลับแล้วครับหลวงตา
น้ำมันตรงนี้กับตรงนู้นเหมือนกัน
ขอบคุณนะครับ
ตรงนี้ก็ได้ไปเกาะข้างนอกก็ได้เหมือนกันค่ะ หลวงพ่อเจ้าค่ะลูกขออนุญาตเก็บพาน
เอาเลยถวายเลยนะโมสามจบพร้อมกันเลย
เดี๋ยวรอถวายสังฆทานก่อนนะคะ นะโมตัสสะ